นิดนึงว่าใครเขียนบทเนี่ย ก็ต้องถามคนปล่อยข่าวนะ ผมยืนยันว่ายังไม่มีกำหนดการว่าจะทำอะไรวันไหน แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะเดี๋ยวนี้สู้คดีเนี่ยมันสู้สองทาง สู้ในศาลกับสู้ในโลกโซเชียลนะแต่ผมก็จะไม่ให้น้ำหนักกับการต่อสู้คดีในชั้นศาลมากกว่าผมถามกลับว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งพาเด็กที่ยังก็รู้ว่า ก็รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ เอาขึ้นไปในจุดที่ ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยสามารถเล็งเห็นว่าเสียชีวิตแน่เนี่ยท่านคิดว่าเขาควรจะโดนข้อหาอะไร
อ่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือตอนนั้นยังไม่มีหมายจับเนอะ แต่เหมือนว่าผบตรก็แบบตั้งว่าแบบ อ่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดมีใครคนนึงอ่ะ รู้ว่าเด็กอ่ะยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่นำไปปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้น ผมควรจะตั้งข้อหาอะไรนะคะ ทีนี้ก็ตามนั้นเลยค่ะ ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่เลย เพราะเราก็ต้องเชื่อเจ้าหน้าที่ ก็แสดงว่ามันน่ะนะคะ จับน้องที่รู้ว่ามีชีวิตอยู่ไปปล่อยทิ้งไว้ในป่าตามนั้นนะคะ จะได้ไม่งงกันเนาะ อันนี้เป็นความคิดของหนูอะนะคะ
เป็นบริเวณป่าเป็นสวนมันสำปะหลังข้างๆบ้านที่มันทะลุไปที่สวนยางพาราได้
ใกล้เคียงไหม
ใกล้ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงครับเสื้อ แต่มองไกลนะไม่ไม่เห็นกางเกงนะ
ไม่เห็นกางเกงแต่ใกล้ๆนี่คือเรายืนยันว่านั่นแหละมันใกล้เคียงที่สุด
ครับ
ใกล้เคียงไหม
ใกล้ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงครับเสื้อ แต่มองไกลนะไม่ไม่เห็นกางเกงนะ
ไม่เห็นกางเกงแต่ใกล้ๆนี่คือเรายืนยันว่านั่นแหละมันใกล้เคียงที่สุด
ครับใกล้เคียงครับ
สิบเอ็ดพฤษภาคมเก้าโมงเช้ามีคนเห็นลุงพลเดินเข้าไปในสวนยางพาราที่หน้าบ้านซึ่งมันสามารถทะลุไปยังบ้านของน้องชมพู่ได้พยานคนนี้ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว ว่าเห็นแบบนั้นจริงๆในช่วงเวลานั้นเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเห็นลุงพลเดินเข้าสวนยางพาราแล้วมันทะลุซึ่งสวนยางพาราตรงนี้มันทะลุไปถึงหน้าบ้านน้องชมพู่ได้ นะ
คือเวลาเก้าโมงประมาณเก้าโมงประมาณเก้าโมงผมคำนวณให้เนี่ยเป็นเวลาคือเวลาเก้า
อ่าเห็นไหมคะ เขา บอกว่ามันเป็นเวลาเก้าโมงนะคะ ตอนที่เขาอยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่าน้องหายตอนไหนนะคะ แล้วก็หลังจากพอรู้แล้วนะว่าหายตอนไหนก็นั่นแหละค่ะ ก็มาเปลี่ยนเป็นออกจากสวนยาง เก้าจุดสองสอง นะคะ
แม่ห่วงความปลอดภัยของลูกค่ะตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้และเราก็ไม่รู้ว่าใครด้วย ถ้าเกิดคนร้ายรู้ว่าถ้าออกสื่อไปแล้วสดิ้งไม่ได้หลับถ้าคนร้ายรู้ล่ะ
แต่แม่ย้ำว่าตำรวจรู้อยู่แล้วเหรอ
รู้แล้วรู้นานแล้วค่ะ น่าจะหลังจากเอ่อ พบศพน้อง ไม่ถึงห้าวันมันเกิดจากความรักเกิดจากความห่วงใยแม่ที่มีต่อลูกอ่ะแม่เสียชมพู่แล้วแม่ต้องรักษาสดิ้งไว้ให้ดีที่สุด
อืมก็
แน่นอนฮะว่าในสิ่งหนึ่งซึ่งทางครอบครัวของน้องชมพู่รวมถึงอีกหลายๆคนก็สงสัยเรื่องของไทม์ไลน์
ครับ
วันที่น้องหายไปวันที่สิบเอ็ดถูกไหมฮะ
ครับ
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยน้องหายออกจากบ้านไปลุงทราบไหมว่ากี่โมง
วันที่สิบเอ็ดลุงก็ยังยืนยันอยู่นะครับว่าลุงไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าน้องหายตอนไหนเพราะวันที่สิบเอ็ดลุงไม่เจอน้องเลย
อ่าโอเคผมขออนุญาตไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะฮะบางอ่าบางสื่อบอกว่า ประมาณเก้าโมงสี่สิบห้านะฮะไปถึงสิบโมง นะครับคือประมาณหายหายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ลุงหายไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะช่องว่างตรงนั้นมันแค่สิบห้านาทีครับถูกไหมครับ แต่อีกอีกมุมหนึ่งเนี่ยที่เท่าที่ผมทราบมาในสำนวนเนี่ยในสำนวนเนี่ยนะฮะ บ้านลุงเนี่ยนะฮะออกจากบ้านลุงไปเนี่ยเก้าโมงครึ่ง นะฮะเก้าโมงครึ่งแล้วช่วงนั้นลุงหายไปนะฮะไปถึงวัดเนี่ยสิบโมงสิบนาทีมันสี่สิบนาทีช่องว่างเนี่ยไอ้สี่สิบนาทีนั้นลุงหายไปไหนมาที่
ทีนี้พอเริ่มได้ไทม์ไลน์อาจจะได้มา แน่ชัดแล้วแหละนะคะก็ก็เหมือน ถามนะคะทีนี้เขาก็เลยไปแก้อีกว่าเก้าโมงยี่สิบสองอ่ะเพิ่งจะลงจากสวนยางทีนี้พี่หนุ่มก็เลยถามว่าอ่ะ คือช่วงเวลาเออเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงสิบเนี่ยเวลาสี่สิบนาทีนั้น ลุงหายไปไหนมานะคะ
เท่าที่ผมทราบมาในสำนวนเนี่ยในสำนวนเนี่ยนะฮะบ้านลุงเนี่ยนะฮะออกจากบ้านลุงไปเนี่ยเก้าโมงครึ่ง นะฮะเก้าโมงครึ่งแล้วช่วงนั้นลุงหายไปนะฮะไปถึงวัดเนี่ยสิบโมงสิบนาทีมันสี่สิบนาทีช่องว่างเนี่ยไอ้สี่สิบนาทีนั้นลุงหายไปไหนมา
เวลาที่สดิ้งเล่น TikTok แล้วสดิ้งเหมือนจะรู้ว่าเอ้าตายแล้วน้องหายตอนเก้าโมงสี่สิบห้าถามว่าลุงถึงวัดกี่โมงลุงไปถึงสิบโมง มันเป็นไทม์ไลน์คล่อมอยู่ตรงนี้ครับว่าตอนที่ชมพู่ดู YouTube ตอนที่สดิ้งรู้ตัวลุงดันมาโผล่อยู่ตรงบริเวณบ้านลุงถูกไหมฮะลุงมาโผล่ก็ไทม์ไลน์ขยับหมดแล้วเห็นหรือยังฮะทำไมวันนี้เขาถึงจะไปสอบลุงอะไรอีกเพราะพอไทม์ไลน์เปลี่ยนลุงดันมาตกล็อกตรงนี้พอดีตั้งเลยเก้าโมงครึ่งอยู่ในโซนที่ชมพู่ยังอยู่ไปนึกออกไหมฮะคุณผู้ชมฮะที่สำคัญก็คือว่า มันยังมีประเด็นที่คุณผู้ชมดูไปเรื่องสิบห้านาทีหนึ่งวินึกออกนะลุงพลไปไหน เพราะวันนี้เราต้องย้ำว่าไทม์ไลน์สดิ้งเปลี่ยนหมดนึกออกไหมฮะ พอมันเป็นความจริงว่าสดิ้งรู้ตัวเก้าโมงสี่สิบห้าลุงถึงวัดสิบโมงเจ็ดนาทีสีเหลืองคือเวลาปริศนาว่าลุงไปไหนทำไมลุงใช้เวลานานนึกออกหรือยังฮะ
คำเขาจะมีนาฬิกาอาชญากรรมอะไรเงี้ยเขาจะคำนวณเป็นแบบ เขาคำนวณได้อะว่าเออน่าจะประมาณนี้นะเขามีวิธีการของเขาอะมึง
แก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
หรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป ข้อแรก ที่เด็กหายคนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหมนี่ เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง ครับเราสอบปากคำคนไปร้อยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน
นั้นมีคนข้างบ้านแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะคือผมได้มีโอกาสได้คุยกับแกคุยกับแกแต่เป็นเวลาที่
เขาจะเอารถไป แต่วันนั้นเขาไม่ได้ให้ไปด้วยเขาก็ยังคิดอยู่ในใจจนถึงวันนี้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้ววันนั้น เขาเอาชมพู่ไปด้วยเนี่ยที่ชมพู่ร้องตามตอนเขาจะเอารถไปเติมลมเนี่ยมันอาจจะมีเหตุสลดเกิดขึ้นก็ได้
ครับปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าป้าไม่ได้ไปรับเขาเห็นผมตอนเก้าโมงกว่า ผมเข้าไปถามแกหลังจากวันนี้พอถอเขามาค้นบ้านผมผมเลยไปถามพ่อแบมไอ้เจ้าหน้าที่ก็เลยมาถามเจ้าเหรอพ่อเรื่องเวลาเจ้าเห็นค่อยอยู่สวนยางนะ แกบอกเออค่อยบอกไปแล้วค่อยก็บอกไปเจ้าบอกไปกี่โมงไปเห็นค่อยสวนยางนะเขาบอกไปว่าเก้าโมง เก้าโมงเราไปจับ จี พี เอส อยู่ไหนกับแม่น้องชมพู่ไหนเมื่อที่สิบเอ็ดไหนผมว่าผมอยู่สวนยางแล้วแม่ชมพู่ไหนเจ้าเห็นค่อยเจ็ดโมงกว่า คือค่อยไปยืนคุยกับเจ้าเป็นบอกผมบอกแค่ไปบอกว่าเวลาที่จริงๆเนี่ยเจ็ดโมงกว่าคุยกับเจ้าเจ็ดโมงกว่าผมเป็นเก้าโมงเก้าโมงจับ จี พี เอส อยู่พ้น วันนั้นเป็นเวลาเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที เก้าจุดสองสอง ครับ ซึ่งรู้ว่านาฬิกาวันนั้นดูจากไหนป้าแตนซึ่งเป็นแฟนผมก็ดูนาฬิกาข้อมือ ครับ ไม่สบายใจตรงเวลาครับ
เพราะวันนี้เราต้องย้ำว่าไทม์ไลน์สดิ้งเปลี่ยนหมดนึกออกไหมฮะ พอมันเป็นความจริงว่าสดิ้งรู้ตัวเก้าโมงสี่สิบห้าลุงถึงวัดสิบโมงเจ็ดนาทีสีเหลืองคือเวลาปริศนาว่าลุงไปไหนทำไมลุงใช้เวลานานนึกออกหรือยังฮะ
ระหว่างทางขาไปก็มีชะลอรถทักทายหลายคนป้าศักดิ์ป้าแยนเมียผู้ใหญ่บ้าน
อ่ะทีนี้พอจะเห็นภาพชัดหรือยังคะติ่งพอมาถึงขนาดนี้ถ้าให้เห็นง่ายๆอย่างเช่นนี่ค่ะบ้านบ้านใช่ไหมคนทำก็คือเดินลัดเลาะไปทางนี้เสร็จแล้ว ก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาขึ้นรถแล้วก็ไปวัดเราก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานอย่างรอบคอบพยายามสอบหาเออพยานแวดล้อมหลักฐานอื่นๆเพื่อเชื่อมโยงมัดหาคนร้ายนะคะอันนี้ก็คือแค่ขยี้ไม่ได้ละเอียดขนาดเจ้าหน้าที่เนาะ
เห็นความทรมานของน้อง เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมากครับ เราก็ไม่
เราไม่สนใจโซเชียลเลย ต่อให้เราเป็นผู้ร้ายสักวันหนึ่งตำรวจก็จะเอาหลักฐานมาจับเราค่ะไม่คิดแค่นี้
เก้าโมงประมาณเก้าโมงประมาณเก้าโมง ผมคำนวณให้เนี่ยเป็นเวลาคือเวลาเก้าโมงประมาณผมอาบน้ำเสร็จแล้วไม่น่าจะเกินเก้าโมงสี่สิบห้า
อะไรอย่างนี้นะ ก็ด้วยความนั้นก็ก็บอกว่าก็คือเสียแล้วก็คือเสียเสียข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าประมาณว่า เหมือนกับสงสารถ้าปล่อยไว้ก็สงสารก็เลยเอาแบบเสื้อผ้าเอากางเกงบ้างรองเท้าบ้างแบบกระจายกระจายออกมาเหมือนกับว่าถ้าคนมาเจออย่างหนึ่งแล้วอาจจะตามเจอน้องอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีใจแบบเมตตาอยู่แต่ว่า
ว่าตัวเองจะได้เป็นนางเอกนะคะโตก็เตี้ย หน้าก็บานสารรูปแบบนี้เหรอจะเป็นนางเอกเคยส่องกระจกบ้างไหมคะอย่างแกเป็นได้อย่างเป็นได้อย่างมากก็แค่คนใช้
ทำงานค่ะ ตังกำลังทำงานค่ะ ตังก็ทำงานกับคนกำลังทำงานค่ะ ใช่ค่ะตังก็ทำงานค่ะ ตังก็ทำงาน ใช่ค่ะตังก็ทำงานค่ะ ตังก็ทำงานกับคนที่ทำคนบริสุทธิ์